ความแข็งของวัสดุ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ความแข็งคือสมบัติของวัสดุที่มีความทนทานต่อการขูด ขีด ตัด ดัด ทำให้เกิดรอยได้ยาก ตัวถังรถยนต์นี้ทำมาจากเหล็กที่มีความแข็ง แต่รถยนต์เกิดรอยขูดขีด แสดงว่ามีวัตถุที่แข็งกว่ามาทำให้เกิดรอย ดังนั้นถ้าเราต้องการทราบว่าวัสดุชนิดใดมีความแข็งกว่ากัน จะมีวิธีการทดสอบความแข็งของวัสดุทำได้โดยนำวัสดุมาขูดขีดกัน วัสดุที่ไม่เกิดรอยจะมีความแข็งมากกว่า วัสดุที่เกิดรอยขูดขีดบนผิว เรามาทำการทดสอบความแข็งของวัสดุกันเลยนะคะ วัสดุที่นำมาทดสอบในวันนี้มีแก้วเซรามิก ไม้ ยางลบ และช้อน วิธีการทดสอบ หนึ่ง นำแก้วเซรามิกมาขูดขีดบนไม้ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงของไม้เมื่อขูดด้วยแก้วเซรามิก ผลการทดสอบ ไม้จะเกิดรอยขูดขีด สอง นำแก้วเซรามิกมาขูดขีดบนยางลบ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของยางลบเมื่อถูกขูดด้วยแก้วเซรามิก ผลการทดสอบ ยางลบจะเกิดรอยขูดขีด สาม นำแก้วเซรามิกมาขูดขีดบนช้อน สังเกตการเปลี่ยนแปลงของช้อน เมื่อขูดด้วยแก้วเซรามิก ผลการทดสอบ ช้อนจะเกิดรอยขูดขีด สี่ นำไม้มาขูดขีดบนแก้วเซรามิก สังเกตการเปลี่ยนแปลงของแก้วเซรามิก เมื่อถูกขูดด้วยไม้ ผลการทดสอบ แก้วเซรามิกจะไม่เกิดรอย ห้า นำไม้มาขูดขีดบนยางลบ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของยางลบเมื่อถูกขูดด้วยไม้ ผลการทดสอบ ยางลบจะเกิดรอยขูดขีด หก นำไม้มาขูดขีดบนช้อน สังเกตการเปลี่ยนแปลงของช้อนเมื่อขูดด้วยไม้ ผลการทดสอบ ช้อนจะไม่เกิดรอย เจ็ด นำยางลบมาขูดขีดบนแก้วเซรามิก สังเกตการเปลี่ยนแปลงของแก้วเซรามิก เมื่อถูกขูดด้วยยางลบ ผลการทดสอบ แก้วเซรามิกจะไม่เกิดรอย แปด นำยางลบมาขูดขีดบนไม้ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของไม้เมื่อถูกขูดด้วยยางลบ ผลการทดสอบ ไม้จะไม่เกิดรอยขูดขีด เก้า นำยางลบมาขูดขีดบนช้อน สังเกตการเปลี่ยนแปลงของช้อนเมื่อถูกขูดด้วยยางลบ ผลการทดสอบ ช้อนจะไม่เกิดรอยขูดขีด สิบ นำช้อนมาขูดขีดบนแก้วเซรามิก สังเกตการเปลี่ยนแปลงของแก้วเซรามิก เมื่อถูกขูดด้วยช้อน ผลการทดสอบ แก้วเซรามิกจะไม่เกิดรอยขูดขีด สิบเอ็ด นำช้อนมาขูดขีดไม้ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของไม้เมื่อถูกขูดด้วยช้อน ผลการทดสอบ ไม้เกิดรอยขูดขีด สิบสอง นำช้อนมาขูดขีดบนยางลบ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของยางลบเมื่อถูกขูดด้วยช้อน ผลการทดสอบ ยางลบเกิดรอย คำถามหลังการทดลอง หนึ่ง เมื่อนำแก้วเซรามิกมาขูด วัสดุที่เกิดรอยได้แก่ ไม้ ยางลบ และช้อน สอง แสดงว่าแก้วเซรามิกแข็งกว่าวัสดุชนิดใดบ้าง ไม้ ยางลบ และช้อน สาม เมื่อนำไม้มาขูดวัสดุที่เกิดรอยได้แก่ ยางลบ แสดงว่าไม้แข็งกว่าวัสดุชนิดใดบ้าง ยางลบ ห้า เมื่อนำยางลบมาขูด วัสดุที่เกิดรอยได้แก่ ไม่มีวัสดุใดที่เกิดรอย หก แสดงว่ายางลบแข็งกว่าวัสดุชนิดใดบ้าง ไม่มี เจ็ด เมื่อนำช้อนมาขูด วัสดุที่เกิดรอยได้แก่ ไม้และยางลบ แปด แสดงว่าช้อนแข็งกว่าวัสดุชนิดใดบ้าง ไม้และยางลบ จากตารางบันทึกผลการทดสอบ วัสดุที่มีความแข็งที่สุด เรียงลำดับได้ดังนี้ หนึ่ง แก้วเซรามิก แข็งที่สุด เพราะไม่มีวัสดุใดที่ขีดแล้วทำให้เกิดรอย ลำดับที่สองคือช้อน ลำดับที่สาม ไม้ ลำดับที่สี่ ยางลบ สรุปความรู้ วัสดุที่มีความแข็งจะมีความทนทานต่อการขูด ขีด ตัด ดัด ทำให้เกิดรอยได้ยาก การทดสอบความแข็งของวัสดุทำได้โดยนำวัสดุสองชนิดมาขูดขีดกัน วัสดุที่ไม่เกิดรอยจะมีความแข็งมากกว่าวัสดุที่เกิดรอยขีดบนผิว ความแข็งแรง ความแข็งแรงหมายถึง ความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุ เมื่อมีแรงมากระทำ ซึ่งแรงนั้นอาจเป็นแรงที่ขูดขีด แรงกดทับ แรงดึง หรือแรงบิด วิธีการทดสอบความแข็งแรงของวัสดุ เราจะนำวัสดุทั้งสี่ชนิดคือ แก้วเซรามิก ไม้ ยางลบ และช้อน มาทำการทดสอบ เมื่อเราปล่อยวัตถุทั้งสี่ชนิดลงสู่พื้น วัตถุชนิดใดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เมื่อปล่อยวัตถุทั้งสี่ชนิดลงสู่พื้น แก้วเซรามิกจะบิ่นหรือแตก ส่วนแปรงลบกระดาน ยางลบ และช้อน จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง แก้วเซรามิกมีความแข็งมาก เมื่อถูกขูดขีดจะเกิดรอยได้ยาก แต่แก้วเซรามิกมีความแข็งแรงน้อย จึงทำให้แตกหักง่าย